ส่วนใหญ่คอนเสิร์ตที่มี่ไปมี่มักจะไม่ค่อยได้ cover เพลงค่ะ ถ้าเป็นมิตรรักของมี่จะทราบดี แล้วมี่ก็จะคิดมากมากๆเลยว่าจะ cover สักเพลงหนึ่งคือเพลงอะไรดีค่ะ คิดอยู่หลายตลบตอนนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็จบออกมาได้เป็นเพลงนี้ค่ะ ลองสวมวิญญาณเป็นดีว่าดูสักทีหนึ่งนะคะ ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยืนเมื่อมองจนเธอลับห่างไกล ปล่อยให้ฉันเคว้งคว้างเหมือนคนเจียนบ้า ไม่มีเธอดูแล และฉันจะอยู่อย่างไร ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้เธอไม่จริงใจ เธอดูไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีรำลา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใยกับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทำเจ็บช้ำคือเรา
ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอฝากฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใยกับคนที่เธอเคยชิดใกล้และ เขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเราช่วยกัน ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายเมื่อเธอไม่มีน้ำใจไปจากฉันได้เลยโดยไม่มีร่ำลา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยเห็นเธอยังมีเยื่อใย ในคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา ส่งเสียงดังมากๆให้กับพี่ๆสี่เธอนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอโทษที่เปิดมาไม่ได้เป็น โฟร์ อีฟ แต่เป็น โฟร์ King อะค่ะ ขอโทษ
แต่คุณสวยมากค่ะจะเป็น
อ๋อ
ขอบพระคุณค่ะ
โฟร์คิงมี่ก็มี่ก็ว่าคุณสวยมากๆเลยค่ะ
อุ้ย
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วไม่ลงมาเหรอคะคุณ
เออ
อ่ะ
ลงยังไงคะพี่มี่
ลงยังไงนะคะ
กระโดดเหรอครับพี่มี่
โดดเลย โดดเลย โดด
แป๊บนึงค่ะ ด้านด้านล่างไม่ต้องเชียร์ทุกอย่างที่พี่มี่บอกก็ได้นะคะ
เดินลงดีๆได้ไหม
หมอฉุกเฉิน
ได้ค่ะ
standby หรือยังล่ะคะ
ขออนุญาตเดินลงนะคะพี่มี่
เราเดินลงนะคะเดี๋ยวเดินลงไป
ค่ะ
ได้เลยค่
ข้างล่างดีกว่า
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะค
ะ
สวัสดีพี่ๆค่ะ
ะ
วันนี้ยังไม่ได้เจอพี่ๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เสียงของพวกเราไพเราะสนอหู
เพราะมาก
นิวจิ๋วต้องออกจากวงการ
พี่ออฟว่าไงนะคะ
รวมทั้งเราก็ออกตามนิวจิ๋วไปเลย
พี่ออฟว่าอะไรนะคะ โอเค ไหนคะ ไปทางไหนแล้วคะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะสวัส
มา แล้วค่ะพี่มี่มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีใกล้ๆอีกครั้งสวัสดีค่
สวย
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสด
สวัสีดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยมาก
สวัสดีค
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
พี่ดีใจ
่ะ
ค่ะพี่มี่สวัสดี
มากค่ะพี่สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ป๋อมแปม
เราดูป่วยเหรอคะพี่มี่ถามทุกคนสบายดีไหม
เอาเป็นคำทักทายค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นคำทักทายค่ะ
นะคะดูซีด
ไม่จำเป็นต้องป่วย ไม่จำเป็นต้องป่วย
แต่ทานโทษนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
นี่กระเทยเดี๋ยวรถบรรทุกก็ขนเยอะเหลือเกิน
ค่ะ แล้วขนดูไม่ใช่ธรรมดาด้วยเพราะว่ามีเพชรเพชรด้วยค่ะ
ฮะ
มีทั้งขนมีทั้งเพชรเลยค่ะ
ไม่แล้วแป๊บนึงนะคะที่เอ่อข้างหลังเปิดมาแล้วว่าเห็นพวกเราเนี่ยที่กรี๊ดนี่คิดว่าเป็นพวกเราหรือว่าเป็นตู้เย็นคะ
<laughs> จะแจก
เหมือนพี่มี่จะแตกสี่ตู้เย็นสี่เครื่อง
อ๋อนึกนึกว่ารอบนี้แจกรางวัลตู้เย็นเหรอ
มันดูใหญ่ๆอ่า
อ๋อ จะจับสลากอ๋อ
ใช่ อ่า
อย่างนั้นค่ะ
ค่ะ โอ้โห ได้พี่ๆทั้งสี่ท่านมา มี่ประทับใจมาก เพราะว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณร้องเพลงแบบเก่งขนาด
อ่ะ
เอานี้
นี้
โอ้ย
นี่คือเรียนมานะฝึกมากับครูอ้วน
อ่ะครูอ้วน
มณีนุชเหรอ
วันนี้นุช
ป่าเขาชื่ออะไรไม่รู้แต่ตัวเขาใหญ่เราก็เลยแล้วก็ครูอ้วนนะครับ
อ๋อครูอ้วนมณีนุชค่ะ
โหวันหลังต้องต้อง
ล่าสุดตรวจเบาหวานอยู่ที่รามาอยู่เหมือนกันนะครับคุณครูกับดิฉัน
ค่ะ
ค่ะวันหลังต้องมาสอนมี่บ้างแล้วมี่ไม่ได้เสี้ยวคุณเลยความสามารถอะ
อุ้ย อุ้ยจะดีเหรอคะพี่
โอ้ย
คิดไม่
มันก็
มี่
ถึง
แน่อยู่แล้วนะคะ
เออก็
ค่ะ
พี่มี่อย่ามาเทียบ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ถ่อมตัวเลยเหรอเขาเชิญพวกเรามา
จริง จริงๆพวกเรา
อ้าว
ไม่
ที่ไม่ได้อยู่พวกเราแต่งตัวมาก็คือเหมือนเป็นนางพญา
เออ ใช
เออ่
ดูในเราลองสิครับแต่งตัวเหมือนกับสกอตเทป
ระดับดีว่า ตะโกนมาสก๊อตเฉย
ลายสก๊อตค่ะลายสก๊อต
ลายสกอต
ๆก็
ก็เห็นไหมที่มัน
อุ้ย
อยากอยากได้ฟังเสียงสดๆอะค่ะ
ที่มัน
อ๋อได้
อ่า
จริงเหรอคะ
เลยค่ะได้เลยค่ะ
เพราะเมื่อกี้อยู่ไกลมี่จับไม่ได้เลยว่าลูกเอื้อนเมื่อกี้
น้องสาวดีกว่า
อ๋
มัน
อ่า
ขยี้ได้แบบว่าโอ้โห
อ
เอา
ประทับใจ
ไม่ต้องต้องเจนนี่เพราะว่าจริงๆนี่เขา The Voice มาก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวไว้
แต่ไม่ใช่รายการนะคะมูลนิธิที่ช่วยหมาแมวจรจัด
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ได้ The Voice ใช่ไหม
ใช่
ใช่ของพี่เก๋ชลดา
ไม่ใช่ เดี๋ยวให้พี่มี่สังเกตดีๆเลยค่ะว่าเป็น
ค่ะ
ใช
ลูกคอหรือ่ว่าลูกกระเดือกกันแน่ตรงนั้น
แล้ว จริงๆ
น้องสาวซ้อมมาอย่างดีค่ะ
ใช่จริงเมื่อกี้ทุกคน
ใช่ใช่
มองลงมาก็เห็นว่าทุกคนอึ้งว่าทำไมเจนนี่เสียงเพราะขนาดนี้เออคืออยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะหลายคนน่าจะรู้นะคะว่าคนที่ชื่อแบบลงท้ายด้วยอี้เนี่ยจะเพราะจะเสียงจะไพเราะ
เออ เออ เออเออ ค่ะ
อืม
ปามี่
เออ
โอ้ชม ไม่จริง
วิทนี
เอ
เอ่อ
โอ้ย
อ
ใหญ่เลย
มารายแคลรี
เออ
เออ่
ดัมมี่
เอ๊ะ
เจน
ไม่ใช่
ไม่ใช่แป๊บนึงแค่คิดว่าอยากเล่นเฉยๆ
นี่
อ๋อ
ตอนนี้มีใครอยากเล่นดัมมี่ไหมคะตอนนี้
อย่าอมหัวค่ะ
ไม่ใช่
เจนนี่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 
เจนนี่เจนนี่ค่ะโอเค
ไหนไหนอวดมาขนาดนี้ขอขอสักสักประโยคได้ไหมคะ
นอกจากพี่มี่แล้วตรงนี้มีใครอยากฟังเสียงสดเจนนี่บ้างไหมคะ
ไม่
ขอบคุณค่ะ
อึ้งแน่นอน
แล้วไม่ใช่อะไร ถ้าไปถามเขาแล้วเขาเงียบแล้วมึงจะลองไหมล่ะอ่ะ
ก็ร้องอยู่ดีแหละก็อยากโชว์อ่ะ
เออ อืม
ก็ตบมือกัน
นก
เข้าบล็อกเข้าบล็อกเอาตรงกลางเลยตรง
ก้อมแก้มเชียวเมื่อสักครู่
เออ
กลางเลยนะ
อุ้ย
ค่ะเชิญเลยเชิญเลย
ไอ้น้องสาวเข้าบล็อกก่อน
ค่ะ
อุ้ย
สะดุด
ขอโทษค่ะกดเกือบหลุดพูดคำที่เขาห้ามพูดแล้วค่ะ
อุ้ย
อะไรอะคะ คำ
พูดได้เหรอคะพี่มี่
คำว่าอะไรเหรอคะ
พวกคำหยาบอะค่ะพี่มี่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเข้าร้องเลยดีกว่า
โอเค
ถอดออกค่ะ
งั้นงั้นเข้า blocking นะคะแล้ว
ค่ะ
มี
ดนตรีเตรียม
ปรากฏเจนนี่
blocking ด้วย
ตัว
ลองเจนนี่ลองเสร็จพี่มี่บอก
อ๋อร้องปกติไม่ได้
พี่มี่อยากฟังคำหยาบมากกว่าแล้วค่ะ
โอเค มา music
ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ
เจนนี่ปาหนันค่ะ โห
เราไม่มีความหมา
เสียงปรบมือแผ่วมากเลยค่ะคุณเจนี่
ย เธอไม่มีน้ำใจ ไป
นี่เสียงคุณจริงเหรอคะเนี่ย
จากฉันง่ายได้โดยไม่มีรำลา
โอ้ถ้าร้องได้ขนาดนี้ถือว่าร้องเก่งมากนะคะ
คงได้รู้แล้วว่า
ลูกคออย่างนี้มี่ยังทำไม่ได้เลยค่ะคุณ
เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย
ค่ะ ฝึกหลายปีไหมคะ ฝึกหลายปีเห
ไม่ได้
คนที่
รอคะ
ไม่ได้ฝึกเลย
เธอเคยชิด
อ๋อไม่ได้
ฮะ
ใกล้
อันนี้ธรรมชาติ
และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือ
แล้ววันนี้มาคุณทานคุยกันก่อนสิคะ ทานอะไรหรือยังวันนี้ที่มา
แกงไตปลาพี่มี่ข้างหลังอร่อย
เรา
คนใต้ไง่
มากใช
คนใต้ก็ชอบแกงส้มแกงไตปลาแต่จริงๆบ้านเมียคนโบราณเขาจะทำ
คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจ
โอ๊ย
เราไม่มีความหมายเธ
แกงส้มอร่อยมาก
ปล่อยฟังเลยเหรอ ไม่ร้องเลยเหรอ คือปล่อยฟังไปเลยอย่างนี้
ปล่อยเลยอุ้ยฮะเมื่อกี้เสียงเจนนี่จริงๆนะคะ
อืม
ทำไมอ่ะมันมีมันมีหลุดออกไปเหรอ
หลอกลวงถูกหลอกลวง
คือเอาดีๆ เอาง่ายๆอะคือเมื่อวานเรามากันแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เมื่อวานเรามากันแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มีพี่ๆค่ะ ถ่ายวิดีโอของเราตอนเราร้องเพลงไปลงโซเชียลมีเดีย
อ่า ค่ะ
หลายๆคนก็มาตอบคอมเมนต์ค่ะในในวิดีโอของพวกเราว่า
ว่า
อุ๊ยคอนเสิร์ตใครคะ บอกคอนเสิร์ตพี่มี่ค่ะ วันนี้มีอีกวันหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อีกคนนึงมาตอบกลับเลย บอกว่ายังไงไปซื้อบัตรกันได้นะคะ
ว่า
มีคนเทขายกันเยอะเลย
คืน
ทำไมล่ะคะ
เขาเห็นพวกหนูมาเขาเลยเทขายบัตรเหรอคะพี่มี่คะ
โอ้น่าสงสารไม่จริงหรอกค่ะวันนี้เต็มเลยคุณเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะเต็มนี่เต็มเก้าอี้เต็มเลย
เก้าอี้
ไม่มีคนนั่ง โอเคเข้าใจ
ไม่ใช่ค่ะเก้าอี้ทุกที่นั่งอะเต็มไปด้วยคนค่ะ
เออ
เสียงปรบมือให้ตัวเองทุกท่านเลยค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ที่ยังทนอยู่จนถึงโชว์พวกเรา
เพราะว่าใช
ใช่เพราะพวก
่เพราะว่าวันวันนี้วันนี้ทางทางที่นี่เอ่อคุณผู้ชมและแขกรับเชิญจริงๆวันนี้ก็มาในฐานะของคนที่รักโรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะ ถูกต้อง
แต่พวกเราสี่คนเนี่ยถือว่ามาในฐานะตัวแทนของผู้ป่วย
ฮะ
โรงพยาบาลรามาธิบดี
ที่ต้องการรับความช่วย
อ๋อใช้บริการ
แบ่งแยกกันไปตาม
เหลือ
คือเป็นผู้ผู้ที่ใช้บริการธรรมดา
อืม
ถูกต้อง
ได้ไหม
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงเราเนี่ยจะเป็นช่วงระดมทุนนะคะเพื่อเอ่อสร้างห้องดับจิตใหม่นะคะให้กับน้อง
อืม
เจนนี่
น้องเจนนี่เพราะน้องบ่นว่าแอร์อันเก่าค่อนข้างร้อนทำให้เน่าเร็วชันสูตรคลาดเคลื่อนไปเยอะนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ล้อเตียงเลื่อนมันเริ่มกระตุกมันเริ่มติดค่ะ
อ๋อนอนไม่สบายมันนอน
ใช่มันมันมันไหลออกไม่ได้
คนเข็นช็อกไปหลายคน
คุณสว
ใช่
ขึ้นสนิมอะนะคะ
แล้ว
พูดแบบนี้ไม่ได้ดูหน้าผมน้องสาววันนี้สวยไหมคะพี่มี่
ใช่
สวยมากทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าหน้าส่งผมผมส่งคนคนส่งแก๊สค่ะ
ผมส่ง อ่ะ
แปลว่าอะไรคะ
หรือเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า
ว่า
ผมนี่แม่ย่าหน้านี่พ่อปู่เลยค่ะ
โอเค
สวยมาก
ไปพี่มี่ไอเรื่องนี้หนูอาจจะแพ้แต่ว่าวันนี้
นอน
เฮ้ยนี่พี่ก๊อฟหรือเบลล่าเนี่ย
โอ้ยสวย
โอ้
พี่ก๊อฟนี่แบบ
ย
ใช่
เบ
มี
สวย
ลล่
หลายคน
มาก
า
มีหลายคนทักผิดนึกว่าพี่นัทมีเลีย
ว่า
ๆโอ้
โอ
ค่ะ
้
ใช่จริงๆทำ
ย
ค่ะ
ผมแบบนี้อะค่ะ
แต่เขาบอกว่าไม่ได้มีเลียค่ะเขาอุทานเลยว่าโอ้เลียมีเขาพูด
โอ้ อะไร นี่ วันนี้เป็นไงคะ
ไม่ได้
นัดมาเลียค่ะนัดมาเลีย
เออ มา นี่
เดี๋ยววันนี้เขาวันนี้เขาผูกโบแล้วเขาดูเด็กลงนะ
ใช่
ใช่เด็ก
อ่า
น้องเมื่อวานน่ะดูอายุเจ็ดล้านปีวันนี้ลดเหลือหกล้านนะ
ลง ค่ะ ค่ะร้านเดียว
ก็ยังเยอะอยู่
ใช่
ก็ยังแก่อยู่
นี่นางเอกยังมีพี่มี่นี่คะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
ใช่
ซ่อนกลิ่น
เออเออเออซ่อนกลิ่น
ค่ะ
หรอ
อะไร
ซ่อนกลิ่นแก่ เลยสี่สิบแล้วเนาะกลิ่นแก่มันมาเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีเขามี
หนูอย่าว่ามันมีเพลงที่เหมาะกับหนูด้วยพี่มิก็ร้องไป
ใช่เป็นร้องให้เธอเลยเมื่อกี้
เออ ใช่
เพลงอะไรเหรอ
กลัว
เอ๊ะมันชื่อเพลงไม่ใช่เหรอ
แต่มันมีเพลงที่เหมาะกับเธอด้วย
แต่ว่าแต่ว่า ไม่แต่ว่าจริงๆเชื่อว่าตรงนี้ทุกคนรัก
แต่อารมณ์มาเต็มเลยนะ
Palmy แล้วก็จะมีเพลงของ Palmy ที่แบบว่าเหมือนเหมือนเป็นเพลงประจำตัวที่กระทบจิตกระทบใจ
ค่ะ
เราตลอดอย่างนี้อย่างอย่างของของ Palmy เนี่ยของ Palmy มีอยู่เพลงหนึ่งที่มีอยู่ช่วงฟังทุกวันแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความหมายกับเรามากๆจริง
เออเออ
โอ
ค่ะ
นั่น้คือเพลงที่ร้องไปเมื่อตะกี้นี้
อืม
คือ
พรุ่งนี้อาจไม่มีฉัน
อ๋
อ๋
ซึ่งเพลง
ทำไม
อ
อ
อะคะ
นี้ดิฉันฟังทุกวันเลยตอนที่ดิฉันบวชเป็นพระอยู่
ฮะ
มีฟังเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ที่ราชบุรีอ่ะเป็นแบบเหมือนเตือนเราอะว่า
เออ
หลวงพี่ตีห้าตื่นเนาะ แปดโมงอ่ะตลาดลาดดีเขาเลิกไปบิณฑบาตกัน
อ่ะ
เออ
แล้ว ถ้าไม่ตื่นอาจไม่มีฉัน
ถ้าไปสาย
อ่ะ
คือความหมายนี้เลยเข้าสู่ทางธรรม
ทำทุกวันเลยแล้วก็จับใจ
ค่ะ
ค่ะ
แม้แต่ตอนเป็นพระสงฆ์อยู่
อ๋อ
สุดยอดเลยค่ะ
พี่มิชมว่าสุดยอดด้วย
สุดยอด
รับรองในงานบวชด้วยอะเนาะพี่มี่เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเราเขียนเพลงแบบเผื่อไปในทุกบริบทจริง
จริง
อ๋อค่ะ
ทุก target
ทุกทุกกลุ่ม
ทุก
ใน
ทุกกลุ่ม
ทุกกลุ่ม
ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ใช่
รวมถึงเพศ
ถึงสมณเพศด้วย
บรรพชิตด้วยค่ะ
สมณเพศก็ทำ
แล้วอยากทราบว่าอย่างวันนี้เรามีเรามาทำบุญที่
เลย
ค่ะ
โรงพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
พี่ๆมีประสบการณ์อะไรพอเป็นเล็กๆน้อยๆอยากจะแชร์ให้พวกเราฟังไหมคะที่มันน่าตื่นเต้นหรือว่า
โอ้
อ๋อ
ไม่มีใช่ไหมคะโอเครวบตัด
มีมีก็ได้มีก็ได้
ถ้า
มีมีอยู่มีอยู่
มีค่ะ
มีแบบเออ
ใช่ค่ะเพราะปกติอะหนูจะชอบไปตรวจร่างกายเพราะว่าเรา
ค่ะ อ่า
อืม
จะได้ check up ได้อะไรได้ว่าเราอะมีโรคหรือเปล่าเราจะได้ป้องกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะวันนั้นน่ะหนูไปตรวจแต่ว่าพอดีมันติดใกล้เที่ยงพอดีแล้วก็คุณหมอพยาบาลเนี่ยก็คือมีเคสเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็รีบกันมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยคุณพยาบาลน่ะก็เลยมาบอกหนูบอกว่าโอเคถอดเสื้อผ้าได้เลยนะเตรียมตัวได้เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอตรวจ
เดี๋ยวคุณหมอมาเขาพูดแบบนี้ค่ะเพราะว่าเคสมันเยอะมากเขาให้ถอดเสื้อผ้าแล้วก็นอนเรียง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 กันแต่ละเตียงเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนมีผ้าม่านกั้นนะคะมีผ้าม่านกั้น
อ๋อ
ใส่ใส่กัน
ค่ะใช่ค่ะพอเสร็จปุ๊บหนูก็นอนรอนอนรอค่ะคุณหมอก็ไปที่เตียงที่หนึ่งเตียงที่สองเตียงที่สามหนูเตียงที่เก้าค่ะพี่มี่ค่ะ
อ่า
พอมาถึงเตียงที่เก้าหนูถอดเสื้อผ้านอนรอเสร็จเรียบร้อยค่ะคุณหมอถามว่ามาทำอะไรครับหนูบอกว่าอ๋อมาตรวจฟันค่ะ ทำไมต้องถอดเสื้อผ้า
โธ่ แต่อันนี้คล้ายๆกันคืออันเนี้ยทางเราก็เป็นกระเทยอย่างก็รู้กันหมดเนาะมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราใช้งานผิดแบบมันไม่ค่อยถูก นะเออ
ค่ะค่ะ
จนมันต้องไปหาคุณหมอแล้วถ้าเกิดคุณหมอจะรู้ตั้งแต่เวลาตรวจ
ส่วนไหนคะส่วนไหนนะคะ
จะ
ก็ส่วน
ไม่ไม่พี่มี่จะดูเลยเปิด
ไม่ได้
เปิดให้เห็นดีกว่า
เออคือถ้าเกิดว่าใครเคยไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้ว่ามันจะเป็นเตียงแล้วมันจะมีด้านท้ายเตียงอะมันจะเป็นเหมือนเป็นที่ให้เราลองเข่าอ่ะ
ใจชัดๆอ่าอ่า
อ่า
เวลาที่เข้าไปมันคือเราต้องไปนั่งอย่างเงี้ย
อ่าค่ะค่ะ
เออใช่ป่ะวันนั้นคือเข้าไปตรวจก็เห็นแล้วเราว่ามีว่าคุณหมอก็อยู่ข้างในแล้วตรงเนี้ยมันอายอ่ะพอมันเข้าไปแล้วก็อยากทำให้มันเร็วที่สุดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เข้าไปแล้วก็ถอดกางเกงแล้วก็นั่งอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็บอกอ่ะคุณหมอคะเอาเอาเอาได้เลยค่ะเริ่มได้เลยค่ะ คุณหมอก็ตอบว่าอ๋อ ผมไม่ใช่หมอครับผมมาทำแอร์ อ่ะเราก็แบบ แล้วก็เอออย่าไปบอกใครแล้วกัน
แล้ว
สักพักอ่ะพอหมอมาจริง
อ่า
หมอมาจริงเอามาตรวจจริงอันนี้จะเช็คก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้หมอจริงใช่ไหมคะ
อ่า
หมอใช่ครับใช่ครับอ่ะหมอเขาก็ตรวจเขาก็เริ่มแบบ
เช็คเช็คอยู่
เช็ค ปุ๊บว่า
Check up check up
เธอ
ค่ะ
หมออะร้องออกมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
คืออะไรคะ
นี่ คือโกรธนะก็หันไปแบบหันไปวีนหมอแล้วหมอ มีมารยาทหน่อยค่ะรู้ว่าหลวม แต่มันไม่ใช่เรื่องค่ะหมอจะมาโอ้โหอะไรสามทีหมอบอกหมอขอโทษครับหมอไม่ได้ตั้งใจหมอโอ้โหหนเดียวที่เหลือมันเป็นเสียงสะท้อนครับ
อ๋อห้องมันก้องไง
มันเออมัน
เออห้องใหญ
มันกว้าง
กอง
ห้องมันก่
ใช
โอ้โห
ว้าง
่
ห้อง
ค่ะ คือเอาง่ายๆ ข้างในมีรังนกนางแอ่นนะบอกให้ อืม
เอาเลยนี่ยังเอาพระองค์เอาพระองค์เก็บรังนกออกมาไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ เออเออ
ต่อไปนี้มีอุทานคำว่าโอ้โหนี้มีไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะ
ไม่
ภาพภาพในหัวมันจะไม่
ภาพมาเลย
ค่ะ
ค่ะ
พี่มิอุทานโอ้โห
โอ้
เดี๋ยวไม่ได้ พี่มิต้องอุทานไปสามโอ้โหเลยค่ะ
สามรอบค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ค่ะอ่ะโอเค เสียงเบาเข้าสถานการณ์
วี วีนไหม วีนไหม
ค่ะ
วีนะ
พอแล้วล่ะเดี๋ยวไม่ทันรถไฟฟ้ากัน
โอเค
นะคะ
ก็มีคิดว่าวันนี้พี่ๆมาร่วมงานบุญ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกสี่ดวงใจนะคะที่มาทำบุญแล้วก็มอบเป็นของขวัญให้
ขอบคุณมากนะคะ
ทุกท่านค่ะ
ยินดีอย่างยิ่งยินดีอย่างยิ่
ค่ะ
พี่ๆฟิตซ้อมทุกวันนี่ซาบซึ้งใจมากนี่แค่งานแบบดูสิคะพวกเราอยู่ตรงเนี้ยมาด้วยใจหมดเลยค่ะเดี๋ยวตั้งใจทำเต็มที่แล้วหวังอย่างเดียวเลยค่ะคือหวังให้คุณมีความสุข
งเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ๆจะ entertain คุณคุณก็ช่วยรับฟังนะคะ
รับมอบ
พี่มี่เอ๊ะ
คะ
ช่วยอ่ะ
คืออย่างเงี้ย
ต้องขอต้องขอช่วย
เอาแล้ว
คือฟังอะไรดีๆมาทั้งคืนแล้วก็
เลยเหรอคะ
เฮ้ย
ให้พี่ๆเขาลงโทษคุณหน่อยก็แล้วกันค่ะ
มันไม่มีใครเต็มใจฟังพวกเราเลยเหรอคะเนี่ย
เตือนเลยนะ
มีสิคะเดี๋ยว
ค่ะ
เตือน
พอขึ้นประโยคแรกลุกทั้งหอ
อ๋อ หมายถึงว่า
ลุกเต้น
ลุก
ลุกขึ้น
เหรอคะ
เต้น
มาเต้น
ลุกขึ้นมาเต้นสิคะลุกแล้วก็เดินออกไปเลย
ค่ะ อ๋อ
ลุกหาป้ายเตี๋ยว
ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้น
ค่ะ
ดิฉันเตือนไว้เลย
ขอฝากพี่ๆทั้งสี่ท่านนะคะขอเสียงปรบมือพี่ๆ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบพระคุณค่ะ
เตือนไว้เลยนะคะว่าเสียงสดกำลังจะมาแล้ว
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะแล้วไม่แล้วมีอ่ะ
ขอบคุณค่ะ เธอไปไหนฟังก่อน
ลุกลุกไปไหนอะ
ไปสกาลิกิ
ไป
ฉันเช็คชื่อนะ
ตอนถ้าดูเวลาแล้วมันช่วงท้ายแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมาถึงเวลาที่ทุกคนสนุก
ค่ะ มาค่ะ
ทุกคน
แล้วค่ะ
มาเต้นกันค่ะ
ลุกขึ้นมาเลยค่ะ
สวัสดีชาวลาลาทุกคนค่ะ
ยังไงใครเต้นขอให้ถูกหวยกันทุกคนเออมา
เฮ้ย ลุกเลย
พร้อมกัน ยังไง
ขึ้นรถกระเช้าก็เอากระเป๋าสะพายบาก็คงต้องไปกันแล้วไปตามก็หายว่าหายไปไหนอยู่ดีๆก็ไปสลาก็ไปกันใหญ่ต้องมีรับลมคมในทำไมถึงไปไม่ลาสักคำเออเดี๋ยวเออพร้อมกันนะเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูไปดูถนนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครก็ขึ้นก็มาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้ยิ่งตกกลางคืนยิ่งอ่อยยิ่งลายยิ่งริบยิ่งรีก็ผมต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็คงไม่เจอ
บ้าฝั่งนี้ล่ะ ยังไงเออ เออ ยังไง ยังไงคะ อ่ะ ท่อนฮุกมาแล้ว
จะชอบมาลีดึกดื่นตอนนี้เธอนอนไม่หลับยังไงก็ยังไม่หลับตาต่อตากับใครต่อใคร จะชอบมาลีดึกดื่นยิ่งแย่ยิ่งไปกันใหญ่เธอคงไม่รู้อะไรมาทำให้ใจเขารอทุกที จะชอบมาลีดึกดื่นตอนนี้เธอยังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับลืมตาต่อตากับใครต่อใคร จะชอบมาลีดึกดื่นยิ่งแย่ยิ่งไปกันใหญ่เธอคงไม่รู้อะไรมาทำให้ใจเขารอทุกที
ยืนได้ยืนเลยยืนได้เลย
มา
เลยค่ะ
เต้นกันอีกมาทุกคน เออ ยังไง ฝั่งซ้ายยังไง เออ
สวัสดีทักซ้ายทักขวาด้วยนะคะ
ไม่เต้นเจนนี่ลงไปหานะ ยังไง
ลงไปหาอย่าลงไปหลอก
ถูกบังคับและก็ขู่เสมอยังไงขู่ว่าฉันต้องระวังให้ดี บอกว่าฉันนั้นต้องยอมทุกที อย่าได้เถียงเดี๋ยวจะโดนไม้ตายถูกบังคับให้ออกจากคนนั้น บอกว่าฉันไม่ perfect เท่าไร บุคลิกก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหม ไม่อย่างนั้นฉันจะโดนแยกทางจะทิ้งไป กับคนนั้นจะทิ้งกันไปมีรักใหม่ แต่ฉันเหมือนที่สั่งไว้จะทิ้งไปไปกับคนอื่น ยืนคำขาดแน่นอน โอ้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 น่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปจะทิ้งกันหน้าตาเฉย
พร้อมกันพร้อมกัน
โอ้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 น่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไง มาค่ะ
ก็ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ก็ชอบมากไม่ได้ฟังตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยเหรอ ก็แค่พูดพูดว่าคนรักกัน รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปแต่บางครั้ง เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันยังได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่
ถ้ามีใครน่ารักขอรักค่ะ มาพร้อมกัน อีกรอบ อีกที ยังไงต่อ และ ยกมือยกมือ
รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอนั้นยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไป
คำว่าคำที่เก่าเก่า
อยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันยังได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
สวัสดีค่ะ
พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ยังไง
มาค่ะ กลับดึกอยู่กันลึกในซอยเปลี่ยวโดดเดี่ยวดึกอย่างนี้ไม่มีผู้คนเดินเข้าไปหัวใจจะหล่นจะคอยกังวลอยู่อย่างนี้ทุกทีคงแย่
แย่เลยแย่เลย
กลับดึกจะมีเขาเอาใจใส่จะดีใจนึกยังไงก็คงไม่แคร์มาด้วยกันไม่กลัวแน่ๆจะยอมดูแลก็จะยกหัวใจให้เลย
ใครรูปหล่อบ้างใครรูปหล่อบ้าง
รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนที่จะมีจิตใจของฉัน มีแค่ใจไปไหนไปกันจะเปลี่ยวจะดึกก็ไม่กลัว
ฝั่งนี้มา
กลับดึกก็เลยนึกไปเรื่อยเปื่อยเหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวันเดินเข้าไปหัวใจมันสั่นจะมีใครเดินอยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย จะมีใครเดินอยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย จะมีใครเดินอยู่กับฉัน คงถึงบ้านสบาย
Thank you Coachella
ไม่ใช่คนนี้ค่ะ
อ่า
ไม่ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตเป็นขอโทษค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ต้องนั่งเดี๋ยวสนุกกันต่อกับ Palmy ค่ะ
เฮ้ย คุณพี่จบเพลงเราจะเล่นต่อทำไม
ให้คุณพี่ไม่ไหวคุณพี่
ไม่ใช่หนูสิ พี่พี่สิ
โอ้ยเหนื่อยพอแล้วไหม
ไม่ถ้าด้านล่างไม่เต้นหนูไม่เต้น
เออ
เออจริง
ไม่ค่ะโทษจะกลับบ้านกันไหมคะคืนนี้ ไม่กลับไปดนตรี
ยังอยู่
เออไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ เฮ้ย ไม่ถ้าอยากเต้นลงมาเต้นไม่ต้องเล่นดนตรีค่ะพี่ค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ